อันนี้คืออะไร
แจ็คหูฟังแปลงสัญญาณดิจิตอลเป็นอนาล็อกเพลงมันเป็นดิจิตอล
อันนี้ กับสีขาวนี้มันคืออันเดียวกันใช่ไหม
เหมือนกันแต่สเปคไม่เหมือนกัน
ทำไมเราต้องแปลงอะเราฟังแบบอันนี้จิ้มอันนี้เลยไม่ได้
มันเป็นลูกเล่น
เล่นอะไรจริงจัง
เล่นทางเสียงครับทุกคนพูดจริงๆพูดจริงๆ
คนปกติก็จะเสียบอันนี้เลยทำไมต้องมีอันนี้มาให้มันยุ่งยากเลยอันนี้ที่ซื้อมาเนี่ย
มันลดราคา
<laughs> อะไรนะ
มันลดราคามันลดราคาฝรั่งบอกมันดีกัน
ดียังไง มันดียังไง
ฟังมัน
มันยังไง <laughs> อันนี้แต่ทำไมต้องมีทั้งสองอันก็อยากรู้
อ๋อ อันนี้ฟังเพราะอันนี้ฟังเพราะอันนี้ฟังมันอันนี้ฟังมันเทียบไงเอามาเทียบกันเอามาเทียบ
อ๋อแล้วสรุปว่าไง
ดีทั้งคู่ มันเหมาะกับหูใหญ่ๆผมว่าหูใหญ่ๆใหญ่ๆ
อ๋อแล้วต้องซื้ออีกไหมอันเนี้ย ไม่ต้องละ ไม่ต้องซื้อละไม่ต้องซื้อละจะไม่ซื้ออีกแล้ว
จะซื้อทำไมจะซื้อทำไมใครจะไปซื้อใครจะไปซื้อ